หม้อแปลงระเบิด หม้อแปลงระเบิด ดังลั่นเลยอะ
แล้วไอ้เหี้ย มึงกับมัน
โอ้ยไฟจะไหม้อยู่แล้วเร็ว
ดีก็ไม่กลางวัน
เออไม่รู้เรื่องว่าเขาไฟจะไหม้อยู่
ดีนะไม่เสียงตามสายกำลังจะเปิดสวิตช์ดังเปี้ยงวิ่งเลย
แล้วโน่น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 
ให้
พี่โทรอีกทีนึง
โอ้โหย้ำนี่ถอดตั้งแต่
รีบดับเถอะ
มันยังไม่ระเบิด
หม้อแปลงระเบิดดังลั่นเลยนะคะ
เยอะจริงทำได้แน่นอน
มี
ขนาดโทรก่อน
ระเบิดข้างบนเนี่ย
รถดับเพลิงโทรไปครึ่งชั่วโมง
ประสานไฟฟ้าให้ยังอ่ะ
อยู่พิกัดตรง หมู่บ้านเนรมิตนิเวศ
ถึงแต่ที่เจ้าหน้าที่คุณก็ถามว่าไฟอย่าดับให้หรือยังเพราะว่าถ้าไม่ตัดไฟเขาจะไม่ขึ้นให้ค่ะเพราะตอนนี้มันระเบิด2 ครั้ง 3 ครั้งแล้วอะค่ะ
หม้อแปลงระเบิด เจ้าหน้าที่กำลังพิจารณาดูก่อนว่า จะจัดการยังไง
ดับเพลิงก่อน
เอารีบรีบดับเดี๋ยวไฟไหม้
ก็จะมาเสียงตามสายบอกชาวบ้านก็กดเวลาเสร็จปุ๊บ ยังไม่ทันจะเสียบปลั๊กเลยมันระเบิดปุ้งแล้วก็แบบไปแล้ว เพราะถังดับเพลิงมันอยู่ในนั้นไง
ที่เกิดอะไรขึ้นแรก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กลิ่นเหม็นไหม้แล้วอยู่ๆก็ไฟลุกไฟช็อตแล้วก็ดับพอไฟดับเสร็จปั๊บ
ใครมีบันไดวะล่ะบันได
บันไดใครจะไปพลาดล่ะเดี๋ยว
ใครจะพลาดเราบ้าเห็นไหม
ปี
เปี้ยงเปี้ยง
ตอนให้กันเต
ไม่เขามีที่ฉีดนี่นี่นี่
อ๋อเขามีแรงดันสูง
มีเครื่องนี่
เออต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ อย่าเพิ่งไปไหนให้ดับสนิทก่อน
ไปมันไม่ดับวะดิ
มันกลัวจะไปลูกใหญ่อะ
เป็นหม้อแปลงสำหรับกระแสไฟในนี้ทั้งหมดใน
30 ปีมาเนี่ยไอ้เหี้ยนี่แม่งระเบิดบ่อยมากเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรใช่
เก่ามาก
เด็กแล้วจำความได้แม่งระเบิดมาตลอดเลย ผมว่าการไฟฟ้าต้องมาดูเรื่องนี้
ยังไม่ดับ
ยังไม่ดับ
แพงขึ้น
อยู่ฝั่งนี้
ทำไงก็ได้มันดับแล้วการไฟฟ้าปฏิกิริยามายัง
ให้เขาตัดไฟแล้ว ตัวเองจะทำยังไง
ไม่ดับง่ายหรอกมันเป็นปี
ต้องให้ไฟฟ้ามาเปลี่ยนอย่างเดียวครับ พวกผมทำไม่ได้
นี่เจ้าหน้าที่ดับไม่ได้เจ้าหน้าที่ติด <laughs> ดับได้อย่างเดียวไม่ติดนี่นะคะ ดับ
แม่เดี๋ยวแม่ตกใจ ไม่กล้าทิ้งอะ
ไม่ไหวแล้วครับ
มันยังกรุ่นอยู่
เอาให้ชุ่มเลยพี่มันระเบิดตลอดเวลาเลย
มันอยู่ในกรอบ อันนี้เจ้าหน้าที่ก็ ยิงอย่างเดียว
อุ่นแล้วมันยังไม่หยุดเลยเนี่ย
เขาบอกว่า ต้องประสานกับการไฟฟ้านะคะ เพราะว่าการไฟฟ้าจะต้องมาตัดไฟแล้วก็ดูแลตรงนี้ เพราะว่ามันใกล้หม้อแปลงมากอันตราย เกิดเหตุใหญ่ได้นะคะ แล้วระเบิดดังมากเลยอะ 3-4 ทีนะคะ นี่มันก็ยังกรุ่นอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังประสานกับไฟฟ้า ไฟดับนะคะ อันตรายค่ะ หม้อแปลงระเบิดน่าจะมี ความเก่าค่ะ เขาฉีด เจ้าหน้าที่ดับก็ดับไป แต่ว่าพอหลังจากนั้นก็ติดต่อการไฟฟ้าให้เขาเข้ามาดูแลตรงนี้นะคะ แต่คาดว่าเขาจะคาดว่าน่าจะดับ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะดับหรือเปล่า มีกระแสไฟอยู่ข้างในอ่ะ
แต่ไฟก็จะดับไปเฉยๆถูกไหม